สวัสดีครับ ผมแจ็ค Real X นะครับ สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้พวกคุณฟังก็คือว่าเป็น สี่ เทคนิคครับ ในการเจรจาให้ได้กำไรมากกว่า สามแสน ขึ้นไป เทคนิคที่ หนึ่ง คือการ rapport rapport เนี่ยความหมายของมันก็คือว่า the ability to build trust and relationship นั่นหมายความว่าความสามารถในการทำให้ผู้ขายเชื่อถือเรา และการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ขายในระยะเวลาอันสั้น ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการใช้เทคนิคแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้ขายเนี่ยเชื่อถือเรา แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับเราได้เนี่ยในช่วงระยะเวลาเพียง เก้าสิบ วินาทีแรก หลักการนี้เป็นหลักการที่ทั่วโลกใช้กันนะครับสำหรับคนที่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารขั้นสูง เขาบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญนะครับคือการ matching and mirroring matching and mirroring คือการที่เราเนี่ยมีบุคลิกท่าทางคล้ายๆเขาเหมือนเหมือนเขานะครับทำในเรื่องของ posture หรือท่าทางที่คล้ายๆกัน น้ำเสียงหรือ energy หรือพลังเวลาคุยกับลูกค้า หรือเวลาคุยกับคนขายเป็น energy หรือเป็นพลังงานเดียวกัน ไม่ใช่ energy ที่สูงกว่าในการไปข่มเขานะครับ บางคนเนี่ยไปต่อราคาเนี่ยต่อราคาแบบข่มเขานะครับว่าขอราคานี้ได้ไหม บอกแบบนี้ไปเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือการ break a rapport หรือการทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยหักลงไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆนะครับในการ break a rapport เนี่ยก็คือเรื่องของหาจุดเชื่อมนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยชอบคนที่มีความคล้ายกัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาที่ผมคุยกับเขาเนี่ยผมจะพยายามหาจุดเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับเอ่อเป็นเขาเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันมีจุดเชื่อมอีกอย่างเช่นเอ้ยญาติผมก็อยู่จังหวัดนี้นะเอ้ยผมเคยไปจังหวัดนี้นะ ผมเคยไปจังหวัดนั้นนะ หรือพี่จบที่ไหนครับ เราจบที่เดียวกับเขาเป็นพี่น้องกับเขานะครับ หลายครั้งครับที่เทคนิคนี้มันทำให้เราคุยกันง่ายขึ้น เพราะว่าเราเป็นคนที่คล้ายๆกัน หลังจากที่เรา rapport เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการถามครับ ถามเพื่อหา pain point ครับ หรือจุดเจ็บปวดของเขานะครับ การถามเนี่ยไม่ใช่ถามแค่ว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่ หรือต่อได้ไหมนะครับ ถ้าคุณเปิดมาด้วยคำถามแบบนี้ว่าราคาเท่าไหร่ต่อได้ไหมเนี่ยสิ่งแรกที่ผู้ขายคิดครับ เขาบอกเลยว่าเรามาเพื่อกดราคาเขา แต่การถามของเราครับ เราถามเรื่องรอบๆครับ เรื่องรอบๆ เช่น ถาม why ของเขาครับทำไมพี่ถึงอยากขาย ที่นี่ก็น่าอยู่นี่นะครับ แล้วพี่ขายเพราะอะไรครับนะถ้าเขาบอกว่าเขาไปซื้อบ้านอื่นต่อ อืม ผมจะถามต่อเขาไปเลยครับแล้วบ้านที่พี่ซื้ออยู่แถวไหนครับ แล้วพี่ซื้อบ้านอีกหลังนึงราคาเท่าไหร่ครับ แล้วพี่ผ่อนเท่าไหร่ครับ แล้วพี่ผ่อนหลังแรกอยู่เท่าไหร่ครับ โอ้พี่ผ่อนสองหลังเนี่ย ผมทำให้เขาเห็น pain point ของเขานะครับ แล้วพี่ผ่อนสองหลังเนี่ยรวมเป็นเงินเท่านี้ ผมว่าพี่น่าจะเหนื่อยเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นการย้ำ pain point ของเขา เขาเริ่มรู้ตัวเขาแล้วว่าการผ่อนสองที่ของเขาเป็นปัญหา สิ่งถัดมาครับ คือเรา ต้องให้ทางแก้ปัญหาเขา สิ่งที่ผมจะคุยกับเขาเสมอครับสำหรับคนขายเนี่ยผมจะบอกเขาตั้งแต่แรกเลยครับ วันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมตั้งใจที่จะมาช่วยให้พี่ขายห้องนี้ได้ครับ บางครั้งเชื่อไหมครับ ในการเจรจาต่อรองผมเนี่ยผมไม่พูดถึงราคาที่เขาประกาศเลยนะครับว่าเขาประกาศเท่าไหร่ แต่ผมรู้ถึงราคาสุดท้ายของเขาเลยนะครับ เพราะผมถามทุกอย่างแล้วว่าเขามีภาระเท่าไหร่ เขาเหลือเท่าไหร่นะครับเขาผ่อนเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ แล้วราคาไหนที่เป็นราคาที่เขารับได้ สุดท้ายแล้วครับไปจบที่ราคาที่เขารับได้โดยที่ไม่ต้องต่อรองราคาหรือไปกดราคาเลย หลังจากนี้ครับทุกอย่างมันจะง่าย ในหลักการเนี่ยการเจรจาต่อรองเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่มีดีลไหนที่คุณจะไม่ได้ ถ้าคุณมีการ rapport ที่ดี ซึ่งในคลาสของผมผมบอกได้เลยว่าในคลาสของผมเนี่ยเฉพาะเจรจาต่อรองและพอเนี่ยเป็นขั้นตอนที่เด็ดสุดๆ แล้วเราเรียนกันแบบเข้มข้นตลอดทั้งวันทำให้คุณเจรจาต่อรองเรื่องไหนๆก็ได้ในโลกนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับในการเจรจาต่อรองเมื่อคุณได้ดีลที่ดีที่สุดแล้วดีลที่ดีมักจะไปเร็วเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก่อนที่คุณจะเข้าไปเจรจาเนี่ยคุณต้องทำการบ้านมาก่อนให้ดี เรื่องของราคาเข้า เรื่องของราคาออก ราคาที่จะขายได้ ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่คุณจะต้องมี เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ดีลหรือได้ราคาที่ต้องการแล้ว คุณต้องงับทันทีครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่อยากได้การเจรจาต่อรองแบบลึกซึ้งเลยนะครับ ผมอยากให้คุณคลิกปุ่มข้างล่างนี้ แล้วพบกันใน PT สี่ ต้นปีหน้านะครับ